สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมเพื่อนพี่ลูกบ้านนะอาทุกทุกท่านเลยนะผมชัยอารมณ์ดีนะครับพี่วันนี้เนี่ยเราเนี่ยก็จะกลับมาตามหาท่านฤาษีนะครับผมนะที่อาศัยอยู่ในที่แห่งนี้นะซึ่งตอนนี้น่ะก็อยู่ในช่วงที่ฝนตกแล้วก็ลมเนี่ยแล้วก็น้ำเนี่ยเยอะมากๆเลยไม่รู้ว่าท่านเนี่ยจะอยู่ได้หรือเปล่าหรือว่าท่านเนี่ยยังจะอยู่ที่นี่อีกหรือเปล่านะดูดิท่านผู้ชมน้ำเนี่ยทะลักเรือมานะครับเยอะมากๆเลยตอนนี้เราจะเข้าไปตามหาท่านฤาษีก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามให้กับเราด้วยนะครับเดี๋ยวเรารีบไปกันแล้วครับผม Let's go
จะเดินเข้าไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ซึ่ง ท่านฤาษีนะ ท่านก็ จะอยู่ ตามถ้ำนะครับทุกคนหรือว่าโขดหินใหญ่ๆนะครับทุกคน
ตอนนี้ก็ เราเนี่ยเดิน
นะ
ทางเข้ามาสักพักหนึ่งแล้วนะ เราไม่รู้จะข้ามไปยังไงเพราะว่าน้ำเนี่ยขึ้นสูงมากๆเลยพี่ บรรยากาศเนี่ยดีเยี่ยมเลยนะ จาน ระวังซ้ำมีพิษเด้อ
อืม
บรรยากาศเนี่ย ลึกพอสมควรนะพี่ แล้วก็เหมือนจะเริ่มมืดแล้วนะครับ ก็ถึงว่าเป็นโอกาสที่เราได้เข้ามาร่วมทำคลิปกันอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็ ไม่รู้ว่า ตรงนี้ต้นนี้คือต้นอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ช่วงนี้ก็เห็ดไม่ขึ้นเลยพี่พี่
พูดว่าเจนทางนี้
ฮะ
พูดว่า
ถูกจานแต่ว่าต้องไปอีกเส้นหนึ่ง
ไปไหน
ทางนู้น
ไปเลย มาขึ้นมาทางนี้
ใช่
ไม่มีทางเลย
แต่ว่าตะกร้อตัวนี้นะปลาเยอะมากๆเลย
อืม
เยอะด้วย
ท่านจะใส่อยู่ตามโขดหินใหญ่นะครับ
ใช่ ไปจาน เราค่อยมาดูว่าตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถข้ามน้ำเนี่ยได้หรือเปล่าแต่ว่าน้ำขึ้นสูงมากๆเลยแล้วก็
อืม
เยอะมากครับผู้ชมเดี๋ยวเราจะเข้าไปในถ้ำเลยนะครับ โอเคไป
แล้วช่วงนี้ฝนตกเลย
ใช่
เออแม่น้ำเนี่ย
ตรงนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะเดินทางได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปอีกเส้นหนึ่งครับพี่
เราจบแล้ว ติดตั้งทางทุกคน ไม่ได้ถึงแล้วแล้ว ไม่มีอะไรต่อ
เสียงอะไรไม่รู้ บรรยากาศดีมาก
ใกล้ถึงอย่างเจ
ไปแล้วจ้าจะเสียดังนะ มาดูบรรยากาศข้างบน โคตรจะดี
ถูกต้อง เราก็ เดิน ข้างใน ซึ่งเราก็ ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับทุกคน
จะได้ยินเสียงอะไรปะ
นะ
จะยินเสียงอะไรปะ
เสียง
เราจะลองไปเส้น
อ่ะ
แต่เมื่อกี้เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ลงมาจากข้างล่างนะ
แต่ก่อนที่ได้ยินเสียงมันเป็นเสียงลมกันนะ
ใช่ ดูดิ เงียบกริบเลย
มีเสียงลมนะครับทุกคนแต่ว่าไม่ได้ยินเสียง เจนำไปก่อนหรือเปล่า แล้วมีใครมาไหม
เฮ้ยจ้า ได้ยินเสียงอะไรปะ
เสียง
ไม่รู้ลงน้ำมาเห็นปะ น้ำไหลมา
ได้ยินเสียงน้ำอยู่
เสียงอะไรไม่รู้พี่ แต่ว่าท่านเนี่ยเขาฝันหลายคนเลยนะบอกว่าไม่ต้องมารบกวนหรือว่าไม่ต้องมาหาอีก
ใช่ใช่
จะได้เจออะไรปะ เจออะไรแวบๆปะ
หืม ไม่เจ๊
ไม่รู้ใช่ท่านฤาษีหรือเปล่านะ
อืม
เจอน้องไม้ด้วย ท่าน เจอน้องไม้ด้วย
อืม
หน่อไม้
ตรงนี้หน่อไม้ก็อ่อนแล้วนะครับท่านผู้ชม
ใช่หน่อไม้ออกแล้วพี่ ไม่รู้มีกี่หน่องนะ อ๋อคือ ท่านละ
ฮะ
ท่านฤาษี
ไหน
นั่นแหละ
เสียง
เจอแล้วพี่ท่านฤาษีนะ
นี่นะครับท่านฤาษีนั่งสมาธิอยู่นะครับ เวลาก็เห็นท่านนะครับ
ท่านฤาษีกำลัง นั่งสมาธินะพี่
ใช่ เดี๋ยวท่าน ไม่ได้ไม่เจ๊
อะไร ท่านฤาษีปกปักรักษา เพราะว่าท่านฤาษีอยู่ในถ้ำไม่ได้นะพี่
ปกติท่านอยู่ในถ้ำนะครับ
ใช่
แต่ว่า เจอฝนตกหนัก ท่านก็เลย นั่งอยู่บนโขดหิน บอก
ปะทะปะทะ
ท่านผู้ชมนะครับว่าท่าน ปกติท่านจะอยู่ในถ้ำหรือว่าจะอยู่บน หิน
เฮ้ยแต่ว่าวันนี้น้ำแรงไงท่านก็เลยไม่ได้อยู่ในถ้ำนะ ใช่ พี่พี่เจอไหม เราเนี่ยก็มาแอบดูท่านนะแต่ว่าท่านเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยเข้าฝันหรือว่ามีคนมาเจอเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ต้องมาให้อะไรหรือว่าไม่ต้องมาหา พี่พี่ดูดิ ท่านกำลังนั่งอยู่นะ อันนี้น่ะเราอยู่ในป่าลึกอยู่นะจ๊ะ ไม่รู้ว่าท่านจะทำอะไรต่อนะพี่
ไม่ขยับเลย
ไม่ขยับเลยอ่ะยุงทั้งที่ยุงก็เยอะนะ
เอา
จะไป ฤาษีนะสมาธิอยู่นะพี่น้ำแรงมากๆเลยนะครับ เพราะว่าท่านเนี่ยอยู่ในถ้ำไม่ได้นะพี่ เพราะว่าน้ำเนี่ยแรงนะ น้ำเหมือนจะเข้าไปข้างในในถ้ำด้วยนะครับ จาน น้ำแรงมากพี่ พระคือนั่งได้นิ่งมากๆเลยนะ ดูดิ อยู่ไม่ได้เลยนะครับน้ำเนี่ยไหลมาตลอดใส่เลยนะพี่พี่ ดูดิ พี่ชี้ไหม ไม่จาน เดี๋ยวนี้ท่านฤาษีเขาไม่ไม่รับอะไร
อ๋อ
หรือว่าท่านฤาษีจะกินเจอย่างเงี้ย
อืม
ปกติก็กินเจอยู่เลยนะแบบว่าแบบเวลาแบบ นับอะไรหรือว่าทำพิธีอะไรนะส่วนมากเขาจะเว้นการกินนะใช่ประมาณนี้นะ
อ่ะ ยิ่งใกล้กับวันพระใหญ่เลยนะครับเรา ไม่ได้ขยับเลยนะครับ แต่เรานั่งดู แต่เราเนี่ยจะไม่ทักท่านนะครับเพราะว่า ท่านทำสมาธิอยู่ เพื่อน
น้ำแรงมาก ร้านเราจะไม่ส่งเสียงดังนะเราแค่จะดูเงียบๆนะพี่พี่
ไม่ดิ้นเลย
ใช่
นิ่ง
ท่านก้มหน้า ก้มหน้า อาจารย์ เราจะเอาของมาให้ท่านก็กลัวท่าว่านะ
ใช่ครับ
แบบว่าเขากำลังอยู่ในช่วงที่แบบ ไม่อยากจะกินอะไรหรือว่าไม่อยากพบผู้คนนะ
ใช่เพราะว่าช่วงนี้ท่านฤาษี ไม่เห็นที่ทำสิ่ง ที่ไม่อยากทำอะไร สิ่งที่เราทำเราไม่รู้ว่าเราจะไปได้อะไรก็ เชี่ยวมากเลยนะครับทุกคนแล้วก็ไหล
อาจารย์
ในทางธรรมชาติแบบ
อาจารย์ ส่งเสียงดัง เหมือน เหมือนท่านรู้ว่าเรามาหา
พวกเราได้เห็น
คราวที่แล้วนะผมก็มากับพี่บูนะพี่พี่ คือพี่บูเนี่ยเขาก็แบบ นานๆจะออกมาจากป่านะครับหรือว่าจะมาถ่ายคลิปกับผมนานๆทีนะผมก็เลยได้เจอท่านฤาษีคนนี้เลยนะครับ คือท่านฤาษีท่านนี้เนี่ยเขาให้พรมาหลายคนเลยนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะไม่รบกวนท่านนะเพราะว่าที่อยู่ของท่านเนี่ยกำลังเต็มไปด้วยน้ำแล้วก็อุปสรรคมากมายเลยนะพี่พี่ ส่งเสียงดัง
นี่คือเราไม่รบกวนท่านแล้วนะเจ๊
ครับ
เจ๊
แต่ว่าเวลาเราเข้าป่าเราเจอท่านท่านฤาษีอย่างนี้เนี่ยท่านผู้ชมเวลาเราตามมาเราก็จะไม่รบกวนท่านนะ นะ นะ กลับยัง
ช่วงเวลา
ไม่รับไม่อยากรบกวนท่านแล้วนะ
ช่วงเวลาเดียว เราจะก็
โอเคพี่
ในวันนี้เพราะว่า
เดี๋ยวเราเนี่ยจะ
เรา
กลับไป
จะรบกวนท่าน
แล้วนะครับเพราะว่าเราจะเดินทางต่อแล้วนะพี่เราไม่รบกวนท่านแล้วนะครับ
ท่านจะ นะครับ
เพราะว่าท่านกำลังปฏิบัติธรรมหรือว่านั่งสมาธินั่นเองนะ
เพราะว่า ขับรถแล้วก็บางทีก็
เดี๋ยว
ลงนะบางที
ถ่ายได้แค่นี้พอนะที่พี่เพราะว่าเราเกรงใจท่านมากๆเลยนะโอเคพี่พี่ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
แต่ ก็จะสอนดูแล